สวัสดีครับชาว Room Tour มีกันหรือยังครับเนตตี้ซูเปอร์ซอแบรนด์คนไทย คิดค้นโดยคนไทยนะครับ ผิวสัมผัสดี
โอเคครับ
โอเคครับ วันนี้นะครับผมพามาเปิดโลกอีกหนึ่งฟาร์มเลยแบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนอยู่ต่างประเทศอะ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นครับ
ก็โบ๊ทควีนบอลนะครับ มาอัปเดตปียี่ห้า
ครับผม
เห็นแบบทำได้ทีเด็ดเลยปีนี้
โอเคอยาก
ไม่ขายเลย
เอาขายขายครับขายครับ
เอาขายเลยดูดูแนะนำเลยแนะนำเลยโบ๊ท
ได้ครับก็อันนี้เป็น ตัวตัวหนึ่งที่ที่ชอบเป็นพิเศษขอนำเสนอก่อนละกัน
ตัวแรกเลยอ่ะนี่
ใช่ใช่
สีจริงนี่คือบอกว่าสุดโคตรสวยนะ
เห็นสีไหม
ทำไมไม่มีถ้วยน้ำเลยอ๋อคือเตรียมการหมดแล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวห้อยน้ำหกอีก
สวยมากอ่ะ
หกมือ
เรามาดูนะครับ อันนี้เป็นนี่ครับดูตามชื่อเลย Red Cypress Hurricane
วาย บี
วอยบีคาวนะครับ
อืมถ้าตัวนี้ผมมองว่าอาจจะพอสเฮอไว้นิดนึงก็ได้
นี่ อ่า
แค่นั้นเองครับ
แต่ทีคือเก็บก็คือใส่เต็มไปเลย
เออใช่ครับผม
ใช่งูเก็บไม่ต้องไปซีเรียสนะบนนะ
ใช่ใช่ครับเราทำเอง
งูเก็บก็ใส่อะไรก็ได้
ใช่ใช่เพื่ออนาคตรุ่นลูกมันอาจจะมีก็ได้แต่เป็นเฮอริเคนที่ไม่ค่อยชัดก็ได้ครับ
อ่า อ่า
เพราะจริงเฮอริเคนวาไรตี้มันเยอะมากนะนี่ก็ได้ครับอันนี้อันนี้เป็นข้อเดียวกัน
อืม ใครชอบสีนะโอ้โหอันนี้
อ่าอันนี้ก็เลก
อันนี้คือเป็น reference นะไปแล้ว
ใช่อันนี้ไปแล้วทั้งคู่เลย
มีเจ้าของมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น combo เดียวกันครับโบ๊ท
จะ ใช่อ่าเป็น Red Cypress Hurricane วาย บี ใช่ครับแต่ตัวนี้เป็น Het
โอ้โหทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ครับ Het ทั้งคู่แต่อันนี้เป็น Het Cryptic All Clown แต่ผมอะถามผมนะ ผมว่ามันต้องมีตัวหนึ่งที่เป็น Het Het ต่างกันนิดนึง
โอ้โหสวยเลยอ่ะ
ตัวนี้จะ bright กว่าเห็นไหม
อ้าวนี่เทียบเลย
ดูสี ดูทอง
โอ้โห
ดูสีอะ
อยากให้เห็นจริงๆโอ้สวยอะ แต่ไปแล้ว
อ่ะไปแล้วตัวนี้ไปแล้วแต่ตัวนี้มีคนจองแล้ว
จองคู่เลยอ๋อคือจองหนึ่งขายหนึ่ง
จองคนอ่าใช่อ่าไม่อ่าใช่ครับอันนี้ขายแล้วอันนี้จอง
อืม
ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่ง
โอ้โหไง
เนี่ยตัวนี้
ใครอยากก็นี่ครับ reference นะ
ใช่ครับ
หา combo
จริงๆอ่ะคือตัวนี้แหละ
อ่ะ
ตัวเต็มคือตัวนี้แหละครับ
ตัวเต็มคือตัวเมื่อกี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
อย่างนี้อุ้ยนี่อย่างกับจัสตินนะให้ดูตัวเต็มก่อนแล้วค่อยมาดูตัวอะไร
<laughs> ให้ดูอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับตัวนี้มันจะคล้าย
นี่คือไม่ได้ขายใช่ไหมพวกเนี้ย
ใช่ครับตัวนี้โอ้โหตัวนี้ความพร้อมยังไม่พร้อมเลยคุณดิวเอาละยังขายไม่ได้
เอาเผื่อคนสนใจแล้วแบบว่าพอกินแล้วมาติดต่อทำไง
ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้ถ้าถามผมนะ ถ้ายีนจะใกล้ๆกัน
อืมแต่ความโตต่างกัน
อ่าก็ต่างกันคนละม็อบอะแต่ถ้าถามลายก็จะคล้ายๆกัน
โอ้โหไง
แต่ตัวนี้จะเป็น Cypress Red Special
ตัวบนเป็นอะไรครับ โอ้โห ตัวนี้สีโคตรเจ๋งเลยว่ะอาจจะรอออกคราบอีกสักสองสามคราบจะเห็น
ใช่ ใช่เพราะนี้เพิ่งกินไปแค่สองมื้อเองครับ
ความต่าง อ่าสนใจก็ลอง inbox มาเผื่อโบ๊ทปล่อย
ลองคุยกันได้ได้ไม่มีปัญหาเลยครับ
หลังหลังอัปเดตว่าเฮ้ยหลังจากออกคราบมันสวยจริงไหม
อืมได้
นี่
แต่ผมว่าถ้า มันน่าจะเด้งกว่านี้เพราะว่ามันมีสเปรย์ไง
อ่า
ถ้าถามผมนะเดี๋ยวรอดูนะเพราะจริงๆกับสีดีมากที่มันเป็นเวอร์ชันคลิปตอนแต่มันมันมันยังไม่ออกคราบเนี่ยแต่แต่เห็นว่าสีมันถ้าเนี่ยถ้าออกปุ๊บแล้วสีมันจะเหลือง
ก็อยากโชว์ เข้าคราบอ่ะ อืม
bright ขึ้นเด้งกว่านี้เลย
ไอตรงหมุนๆนะครับจะ
ใช่ โอ้ยดำคือถ้า
ว้าวมาเลย
red ถ้าอยู่ในคาวอ่ะ อ่ะอยู่ในตัวอ่าอยู่ในยีนที่เป็นสีดำอ่ะสีดำมันจะลึก
ดำปืดอ่ะดำลึกอ่ะ
ใช่มันจะเดินอ่ะดูอยู่นี่ตัว
ดำดีป่ะดำแบบดำลึกเลยใช่ไหม
อ่านี่ดูตัวนี้นี่นี่ตัวตัวผู้ตัวเก็บผม
อันนั้นขายอ่ะ
อันนั้นขายตัวนั้นขาย
นี่อ๋อเมียขายผู้เก็บ
อ่าใช่ครับเพราะผู้ผมได้น้อยเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ ปีนี้เมียเยอะปีก่อนผู้เยอะไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับอันนี้ ใช่ครับอันนี้ตัวผู้
โอ้โห
Red Hurricane วาย บี
อื้อหือ
Het Het Cloud อ๋อ Cryptic
นี่
Het รอ
เลสนี่ไง
เนี่ยครับพอเราเห็นสังเกตนะถ้าเป็นถ้ามันอยู่ในสีดำใหม่นะดำมันจะลึกๆมันจะดำปืดอ่ะเออใช่ใช่เพราะว่ามันขับสี
อืม อืมดำมันจะแบบ มืดอ่ะอ่าใช่ อ่า
อ่าถ้า Red ที่อยู่ในนี้นะยิ่งถ้าเป็น วาย บี Red อาจจะเห็นชัด
สมมติสมมติถ้าเป็นโบ๊ทแนะนำเล็กเป็นในสายกับพวกออกสว่างหรือว่าออกไปดำหรือมันเป็นได้ทั้งคู่ดีทั้งคู่
ผมว่ามันไปได้ทั้งคู่นะเพราะ Red มันให้เพราะว่าอย่างตัวสีดำเนี่ยมันขับสีดำ
อ๋อ อ่า
แต่ถ้าอย่างเป็น Red ที่อ่าถ้าเป็น ดี จี ที่อยู่ใน combo ดำอ่ะโหต้องมียีนดำสองตัวขึ้นนะ
ถึงจะกดมันอยู่อ่ะ
มันถึงอ่าถึงจะกดมันอยู่
อ่ามีดูมันไม่มี
อย่างต่ำนะไม่นั้นกดไม่นั้นกด ดีจีไม่ไหวใช่เพราะ
มีดูมันไม่มี
ดี จี มันให้สีสีออกไข่ตุ๋นนะ
อ่า
ไข่ไข่ตุ๋นนะครับ
โบ๊ทมีดูมันไม่มี
ไม่มีเลย
โอเค
<laughs> ไม่มีเลยครับรอรอปีล่องรอปีหน้าเลยครับผม
อ่าแล้วก็
ก็นี้ก็ได้ครับวันนี้ก็ตัวเก็บวูกี้
อื้อหือ
วูกี้ อาร์ เอส วาย บี พอร์ตไฟล์แต่ไม่พอร์ตหรอกผมว่ามีไฟล์ชัวร์
นี่
นี่ก็ตัว
ใครกำลังมีพวกอะไรเลยลองไป
อันนี้ก็ไปใส่กับอ่าทำพวก พวกอะไรคาเคนในอนาคตได้พวกเนี้ย
อืม เป็น
ก็ใส่กับพวกแบ็คพาร์ท จี เอส ไอ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ได้ได้เอาสแกนไหม
นี่นี่สแคมที่ทุกคน ตามหาในไทยคือมีโบ๊ทเป็นคนเดียวป่ะ
คือคิดว่า ว่าโอ้ยอย่าอย่า
เอาจริงๆสแคมมาในไทยตอนเนี้ยอย่าง
<laughs> ผมว่าคิดว่ามันน่าจะมีน่าจะใช่เลยครับเนี่ย
โบ๊ทเอามาคนเดียวแล้วมีคนเดียวตอนนี้
ใช่ครับนี่ก็น่าจะเป็นอ่าที่ตีไว้ก็คือ
อืม
โอ ดี วาย บี Calico Scam
อ่าเผื่อใครอยากจะ มาแบบมาดูตัวจริงดีกว่า
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆ แม่งเหมือนกับตัวในของของเมืองนอกอะไรพวกนั้นนะเขาขายสามพัน
แอมเบอร์หรืออะไร อ๋อ
สามพันห้าร้อยเหรียญเลยนะ
สแคมเบอร์นี่คือมี super form ด้วย
มีครับมีครับ
อุ้ยโบ๊ทจะทำในอนาคตได้เห็นแน่นอน
อ๋อจะไม่รู้จะเร็วเร็วจะจะเร็วหรือจะช้าสิ
อันนี้ผู้เมีย
โอ้เมียสิครับ
แต่ที่เรามีเป็นอะไร
เออผมมีตัวผู้ที่เป็นมีตัวผู้ที่เป็น Scamber อยู่แล้ว
อ่ะไอปีที่ดูตัวนั้นมันไม่มีอะไรผู้ที่โชว์ตัวเมียปะ
ตัวไหนนะครับ
ที่มาถ่ายครั้งที่แล้วที่โบ๊ทโชว์สแคมเบอร์ที่เอามา
อันนั้นตัวผู้
อ่า
อ่าอันนั้นนะใช่ครับนั่นตัวผู้
และนี่
อันนี้ตัวเมีย
เดี๋ยวรอใหม่
เออเดี๋ยวรอชนใหม่
อ่านี่นะครับ
สีดีอยู่ครับ
สีดีนะครับใครอยากดูตัวจริงก็มาดูกับโบ๊ทได้
นี่ ใช่ครับผมว่าถ้าออกนี่ใกล้จะเข้าข้าวแล้ว
อ่าเผื่อใครอยากจับจองนะครับปีนี้อาจจะไม่มีให้จองให้จับ เป็นปีหน้าให้โบ๊ท
ใช่ครับเป็น
เผื่อเก็บอีกดูทรง
ไม่ไม่แม่หรอกครับ <laughs> นาทีนี้มันเก็บหมดก็ไม่ไหวแล้วครับคุณดี
คัดเดียวกันครับ
คัดเดียวกับตัว special เมื่อกี้ครับคัดเดียวกัน
ไอตัวจิ๋วเมื่อกี้ โอ้โหนี่ครับ
ตัวนี้นะตัวเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็น
โอ้ย
spot N สเปไซเปส ไซเปสเลกสเป ตัวนี้คือตัว top สุดของคอก
โอ้โห โคตรสวยเลยอ่ะ
จริงๆเพราะว่าคิดว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่ spot อย่างเดียวมันต้องมี Enchi ด้วย
อืม
แต่ไซเปสอะพอมันมันไปอยู่ในพวก Enchi มันละลาย Enchi ได้ระดับหนึ่งเลยนะ
โอ้สวยว่ะ สวยนะทุกคนถ้าเห็น contrast ไม่เห็นตาเนื้อใน
ใช่
contrast แบบชัดแจ้งอ่ะ
ใช่ครับ
ตัดกันดีมากนี่ครับ
ต้องรอดูอะแต่จริงๆ อยากให้มี วาย บี เนาะมันน่าจะแดงกว่านี้มันน่าจะสวยกว่านี้ถ้ามี
อ่า
วายบี
ปีหน้ามีอะไรมีอะไรดี
มีมีครับมี ปีหน้าก็ทำอีกครับ อย่างเงี้ยครับแต่อาจจะเปลี่ยนเวนิดหน่อยครับ
อ่า
แต่ก็ยังมี red กับมี cypress แล้วก็
จะเป็นหลักจะเป็นสารตั้งต้นไว้
สเปรย์เออใช่ครับ ยังมีอยู่นี่ก็ตัวอันแต่ตัวนี้ได้เป็นตัวผู้
อ่า อันนี้คือก็ปล่อยอยู่ตัวผู้
ใช่ครับ
ไซเปสเลทเฮคาว
ใช่ครับ
อ่าใครหาอยู่นะครับ
นี่สีดี
สีดีจริงให้มาดูด้วยตัวตามาเลยติดต่อโบทได้เลยควีนบอลพร้อมเปิดรับนัดก่อนนะครับ
ใช่ครับ มันจะฉกคนเดียวไหม
<laughs>
red อะไปทำกับพวก โอ ดี อะสวยนะ
อ่า
แต่ถ้าไปทำกับ โอ ดี สาย high อาจจะเหนื่อยทีนึง ตอนแยก นึกออกไหมครับ เพราะ red ขับสีโอ
อ๋อ
ดี high ก็ใส มันจะดูยากตรงนี้แหละ
อืมมันตอนนี้ใครคนคนทำยังพวกเลดโอยัง
มีถ้ามีก็มีพวกต่างประเทศอะที่เขาทำ
อ่า
แต่ผมว่ามันตีม็อบยากระดับหนึ่งนะ
เดี๋ยวลองมาหา reference ดูนะครับมี
ถ้าให้ดีอะผมว่า test คาบอะ
อ่า
ชัวร์สุด ถ้าถามนะ มันมันดูยากอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะตืดตืดตืดนี่ก็ตัว อันนี้ก็ตัวผู้อีกตัวหนึ่งที่อันนี้ก็ขายอยู่
โอ้โหสีมันอยากให้มาเห็นจริงๆว่ะตัวนี้อาจจะเข้มนิดนึงนะแต่จริงใสปิ๊งเลยนะ
อืม ใช่ครับ
โอ้โหเลด
Red เอ็น ชี ไฟ วาย บี
ตัวนี้ขายอยู่นะครับ
อันนี้ตัวนี้ขาย ตัวนี้ปล่อยได้ ตัวผู้แบ่งได้
อ่า
เอาไปทำไปทำเลคคอมโบเก็บไว้
อ่าเลดเอ็นชิเข้าคู่ดีเติมไซเปสหน่อยอร่อย
ได้เลย ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปเติมสเปรย์ดีหรือว่าโบยแนะนำอะไรไหม
จริงๆอ่ะอีนี้ตัวหนึ่งที่สวย แต่แม่งเข้าค่าคุณดิว
นี่
แต่มันใกล้ออกแล้วเนี่ย
โอ้โห
ตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัว
ยิบยับยิบยับยิบยับเลยนะ
จริงๆสี
หรือใครอยากเห็นตอนออกคาบไปดูที่ ไอ จี ควีนบอลนี่พร้อมกับถุงมือดำนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่วันนี้ไม่ถุงมือนะ
ใช่ใช่
นี่
เนี่ย
ลายยุบยับยุบยับนะเฮอริเคนนะ
ใช่เฮอริเคนแบ็คแบ็คพาส อาร์ เอส วาย บี คริปตอน
ถ้าอยู่ในคาวที่ไม่ใช่คลิปตอนก็จะเป็น
อะ เฮอริเคนคริปตอนไอเฮอริเคนปอม
ก็จะเห็น ก็จะเห็นแบบลายก็จะแตกอย่างนี้นะ
ครับ ใช่ใช่ลายแตก
ใครอยากได้แตกๆเนี่ยเติมเฮอริเคนเข้าไปในในคาว combo ของคุณก็จะได้แบบประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ วายบี
ที่เห็นพวก Red Machine Red Devil พี่โอมก็แตกๆแบบนี้เลยโอ้โหดูดิ
ใช่ใช่ครับ เนี่ยเนี่ยเสียเดียวมันเข้าค่าถ้าไม่เข้าค่าสีดีกว่านี้เยอะ
ไปดูที่ควีนบอล
อ๋อ
ไอจี
ครับขอบคุณครับ
ติดตามนะครับไทยไทยฝรั่งครับคนนี้ไม่ใช่ไทยคนไทยเท่าไหร่เอ้ยไม่ใช่
นี่ไอตัวอันนี้ก็อันนี้ก็น่ารักนี่
นี่
อันนี้อันนี้ก็น่ารัก
นี่
คอสเล็ก แต่สีอย่างเงี้ย
อ๋อ
combo เงี้ยผมเห็นว่าประมาณเดือนที่แล้วอาจจะตินขายอย่างงี้นะ แต่เขาอาจจะ test คาบมีเล็ก
เปลี่ยนราคาเปลี่ยน
โอ้ยสองพันเหรียญ
อ่า
สีแบบนี้เหมือนกันเลย
นี่ซูไฟนะครับ
คอม combo แบบนี้เลย ไป test คาบอย่างเดียว
ซูไฟนะครับ
เดี๋ยวต้องเอาไป test คาบว่ามีเล็กจริงเปล่า
เดี๋ยวนี้ถูกราคาได้ test ค่าถูกใน สองพัน กว่าบาท
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็แบบ
ติดต่อได้มีสองที่นะครับคุณทาวเรลิตี้กับทีมเล็บทาว
ใช่ครับดูอันนี้ก็สวย
นี่ไอทีม
อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวยนี่เป็นคริปตอนตัวนึงที่อยากก็อยากโชว์
นี่จะพ่อคลิปตอนของของไทยไหมคุณอะ
มันก็ไม่ได้อยากเป็นหรอกครับ <laughs> ก็มันมีมันมีเยอะกว่า
อย่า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 ได้อย่าได้เป็นคาวอย่างเดียวหรือว่า
ก็จริงๆอ่ะผมว่ามันต้อง weight ระหว่างมากกว่าผมว่าไม่ควรเก็บอย่างใดอย่างหนึ่งมากกว่า
อ๋อ
เพราะว่าอย่างที่รู้งูมันเป็นกระแสเป็นช่วงๆ
อ่า
อันไหนฮอตก็ฮอตถูกไหมครับ อันไหนตกก็ตกไง
แต่ถ้านึกถึงคลิปตอนนึกถึงโบ๊ทเลย
โอ้ก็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 คิดว่าผมว่าผมว่าผมน่าจะมีเยอะนะ
นี่
ครับผมที่เป็น combo นะ
อืมไง
อันนี้ Hurricane Spot Krypton
โอ้โห
ลายก็สวยอยู่นะ แปลกๆอยู่
อืมไงใครอยากได้นะ
นี่ตัวผู้
ใครชอบลายสีสะใจอะไรนะ
ใช่ นี่ตัว
คลิปตอนนี่คือตอบโจทย์เหมือนกัน
ใช่ใช่ผมว่า Krypton มันมันสีดีตอนยันโตข้อดีของมัน
อืม
แต่ Krypton ถ้าถามผมนะ มันต้องทำขับทำเป็นสายสว่างอ่ะจะดี
อ่าจะจ้าบ
ใช่ถ้าสายดำอาจจะยังไม่
มันลานจะลอยขึ้นมาอีกไหม
work ถ้าถามผมนะ
อ่า
คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำสายดำด้วยแต่เท่าที่เคยทำได้เป็นบางข้อ ผมว่ามันยังไม่ไม่ดีเท่ากับสายที่ไปเน้นโทนสว่างมากกว่า
อ่า
นะครับ
แต่ใครทำดีทำได้สายดำก็มาบอกแล้วกัน
ใช่ครับ
อ่าต่อเนื่องกับ
แต่ตัวเนี้ยมันมันมันไม่มี
ตัวนี้ครับ
black pass
อ่า
แต่เป็นไฟแทน Hurricane อาร์ เอส วาย บี ไฟ
โอ้โห
Krypton นี่ตัวผู้นะ
คลิปตอนการดูของแบบเผื่อคนไม่รู้คลิปตอนวิธีการสังเกต
หนึ่งเนี่ยถ้าถามผมนะ ง่ายๆนะ
นี่ไงไม่น่าเชื่อ Dewdugdui มีมีมีข้อมีแบบมีความรู้ว่ะ
ถ้าถามผมนะ
เท่านี้
Krypton ดูอ่าก็หนึ่งคอต้องเป็นสามชั้น เกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกตัวจะเป็นแบบนี้หมด นอกจากบาง combo
สามชั้นคือ
นะอ่ามันจะเป็นลักษณะคล้ายๆสามชั้นอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่า
ที่เรารู้สึกเกือบทุกตัวที่จะเป็นแบบนี้ น้อยมากที่จะต่างไปนิดหน่อย
อ่า
แค่นั้นเองคือ
แต่ต้องบอกว่า combo คุณต้องต้องเป็น combo ที่คู่แล้วคิดไปออกมาเป็นคลิปตอนนะไม่ใช่คุณไปดูเองว่าไม่ได้เกี่ยวว่า
อ่าใช่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่า
คือตั้งต้นคุณต้องมีด้วยโดยพื้นฐานแต่เวลาเราแยกแยกลูกไง
โอเค แล้วจุด
อ่าเราจะ
แล้วจุดจุดนอกจากสามชั้นคอตรงไหนมีให้ดูอีกมั้ย
ดูแล้วก็ดูลายภาพรวมแล้วก็ดูความสว่างถ้าถามผม
หัวตรงหัวตรงอะไรมีมี
ก็ดูอายก็ได้ครับอายตรงตรงตรงตาที่มันจะขาดกันนะครับ
อ่า
ตรงเนี้ยนี่มันจะรีบลงด้วย
อ่าหัวเห็นจะชัดเจนสุด
ใช่ครับ
อ่า
อย่างผมเองคือมันทำได้มาเยอะ ผมก็สังเกตจากตรงเนี้ยมากกว่า
อ่าก็ชินตานะ
และอย่างหนึ่งห้ามมี อาร์ เอส เมื่อไหร่นะที่อยู่ใน Krypton นะ นี่เลย ทุกอย่างมันจะเป็นมันจะเป็น อาร์ เอส ที่อยู่ใน Krypton ส่วนมากมันจะเป็นเส้นเส้นถนนตรงเนี้ยเหมือนกันหมดทุกตัวเลยเกือบหมดเลย ที่เป็นอ่ะเท่าที่ผมทำมานะคือเกือบหมดที่ถ้ามี
อืม
อาร์ เอส อ่ะอันนี้คือชัวร์เลย
อ่า
อันเนี้ย อาร์ เอส ใน Krypton ดูง่ายกว่า clown นะ
อ๋อ
ถ้าใน clown บางที อาร์ เอส ดูยากนะ
นี่ครับ
ในข้อไม่
กูทำเองเหรอ
ใช่อ่ะนี่นี่อันนี้แค่เห็นไหมเห็นอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับ
อืม อ่าเออใช่ใช่
อันเนี้ยมีอาร์ เอส เห็นไหมเป็นเหมือนกันเห็นไหม
อ่าตรงตรงหลังหลังหัวหลังหัวหลังหัว
เออหลังหัวเห็นไหมครับเป็นเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยดูง่ายใน
นี่นี่อ่า
Krypton แต่อันนี้เป็น black part black part วาย บี อาร์ เอส
ก็ที่บอกไงว่ามันแบบนี่คือในสายสายดำ
ใช่ครับ
อ่าสายดำก็จะประมาณนี้
มันยัง ใช่ครับ
เอาเรื่องว่ะ
ใช่ครับ มันก็เหมือนถ้าจริงๆเอาไปใส่วูกี้ใส่อะไรเงี้ยมันก็จะคล้ายๆพวกคาเคนอะอารมณ์อะ
อ
พอืยืนพื้นมันก็คือใช่แล้วแหละ
ม อ่า
combo อะแต่บ้านผมมาซุป อาร์ โอ ดี ผมมันไม่ใช่ โอ ดี สาย high มันก็จะดำเนี่ยครับ
มันก็มีเสน่ห์ไปแบบนะ
เนี่ย คือข้อดีของ โอ ดี ที่เป็นสายเก่าอ่ะ ผมว่ามันเป็นมันได้ pattern อย่างที่ผมบอกอ่ะ pattern มันจะเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเห็นปะ
อ่า
คล้ายๆพวก calico พวกพวก scamber อ่ะจริงๆอ่ะ scamber มันก็มาจากพวกนี้เหมือนกันนะ
อืมมันแตกแตกสายมาครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยเห็นปะมันจะเป็นก้อนๆเห็นปะเหมือนกันแต่ของผมมันไม่ใช่สาย
อืม
high มันเลย มันเลยออกดำ
อ่าใครได้เสน่ห์ว่า
แต่ผมว่ามันมันทุกอย่างมันมันมีข้อดีข้อเสียแต่ละแต่ละยีนเอ้ยแต่ละแต่ละสายนะ
เอาที่เราชอบ
โอดีอ่ะอืมแต่ตัวเนี้ยจริงๆถ้าไปใส่พวก เลคหรืออะไรพวกเนี้ยผมว่าน่าจะสวยเพราะว่า
อ่า
โอดี สายเนี้ยมันให้ pattern
แต่ทำให้ดูว่าทำให้ดู
อ่ะอันเนี้ยตัวผู้ก็คิดว่าน่าจะเก็บไว้ทำสายพวกนั้นลองดูครับ
แต่ถ้าคุณอยากได้ก็ inbox มา
<laughs> ใช่ครับ
อิน inbox มา
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นซูเปอร์ โอ ดี อ่ะที่ที่มันอยู่ในคาวอ่ะหัวมันจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคือหัวมันจะทรงพวกนี้ตลอด
อันนี้ซุปใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ซุป โอ ดี วายบี
อ่า นี่
เนี่ยเนี่ยคือซุปเนี่ยถ้าเป็น โอ ดี ที่เป็นที่อยู่ในคาวพวกพวกซุปอะหัวมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนมงกุฎอะ
อ่า
เกือบทุกตัวเลยนะถ้าไปดูอะมันคล้ายๆกันอะไรเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเหมือนเล็บเหมือนเล็บ อ๋อนะคนเห็นเป็น
เล็กพวกเล็กในพายสวยนะถ้าถามผมอะ
อ่าให้สีเหมือนกัน
ใช่ให้ให้สีเหมือนกันสวยนะไม่แย่เลย
อืม
แล้วไปใส่กับ โอ ดี ที่สวยๆนะผมว่ายิ่งไปกันใหญ่เลย
มีที่มีให้ดูสิ้นปีนี้มีให้ดูไหมครับ
ก็ ไม่ต้องรออีกถัดปีถัดไปครับรอไซส์เนี้ยขึ้นมาครับคุณเดียว <laughs> ต้องรอชุดนี้ขึ้นมาครับเนี่ยสีดีอยู่เนี่ย
โหโตน่าจะกว่านี้นะอ่าน่าจะขับกว่านี้
น่าจะขับกว่านี้นะ คือให้อย่างเงี้ยมันดูง่ายว่ามีเลคถ้าถามผมนะเพราะว่าสีมันชัดถ้าเทียบกับยีนที่มันมีอ่ะ
อืม
เรารู้เลยว่าถ้าถ้ามันไม่มีเลคอ่ะมันมัน
อ่า มีตัวเทียบในข้อให้ดูด้วยมีอะไรเห็นก็ชัดเจน
ใช่ใช่เพราะว่าถ้ามันไม่มีเลคอ่ะโอ้โหสีมันไม่ได้อย่างนี้แน่นอนเพราะยีนพวกนี้มันดำ
อ่า นี่นะครับนี่ไม่ได้เป็นแค่พวกคลิปตอนนี้ก็มีอนาคตก็จะเห็นคาวพาย
ใช่ครับของผมว่าเลคอยู่ในพายยังน้อยนะผมว่าทำไว้ก็ไม่แย่นะ
เผื่อมันปุ้งเป้าขึ้นมา
ใช่ไม่แบบจริงๆตอนนี้จัสตินเขาก็ทำได้เยอะเขาก็ทำขายเรื่อยๆนะแต่หมายหมายถึงว่าราคาก็ยังดีอยู่นะเพราะของน้อย
อืม
หรือว่าเป็นเพราะ <laughs> ยุคนี้งูมันตกหรือเปล่าก็เลยยังขายยังยังยังขายยังขายไอ้นี่อยู่ยังออกยากหรือเปล่าไม่มั่นใจ
นี่โอ้โห
อันนี้ก็อันนี้ก็นี่นี่ขนาดติดพาสเทลนะ
ไง
เนี่ยเนเล็กนะ
เดี๋ยวไปรอดูเลยนะครับ
เนี่ยติดพาสเทล
ขนาด pastel red clown ยังสวย
เนี่ย
อนาคตเป็นแบบ pastel red pied จะเป็นไงเดี๋ยวดูกัน
ใช่ใช่อ่าพวกคลิปตอนที่เป็นเฮอริเคนลีโอ
โอ้สวยว่ะ
อ๋อจริงๆมันอันนี้มันเป็นอ่าเฮอริเคนลีโอ
อ่า
คลิปตอนไอคลิปตอนนี่สวยนะผมว่าลายสวยนะ
ใช่
จริงๆลายพวกเนี้ย
สีคนแบบก็อยากเก็บอะเนอะ
จริงๆสายเนี้ยเอาไปทำอะไรรู้ไหม ไปตีกับลาเวนเดอร์
อื
ผมว่าดีนะ
ม
เพราะว่าเราลาเวนเดอร์มันกลับสีไง
อ่า
อ่า
แล้วมีเลเพิร์ดด้วย
ใช่ครับเพราะว่ามันคู่บุญกันอยู่แล้ว
<laughs>
ถูกไหมครับจริงๆถ้าลองคิดดิถ้าเป็นสีอ่าลายแบบเนี้ยแล้วเป็นลาเวนเดอร์ มันจะสวยนะ
อืม อ่า
ใช่ครับผมว่าผมปีนี้ผมก็จะทำคลิปตอนอ่าลาเวนเดอร์อันนี้ก็คอกเดียวกันแต่อันนี้เป็นวูกี้ลีโอ
อื้อหือ
อันนี้ตัวเมีย
มีลิงเกอร์นะครับ
ใช่เนี่ยตอนแรกซื้อมา
ผมเมียเยอะนะใครแบบว่ามีคู่
ตัว
combo ดีๆแล้วแบบว่าอยาก
ซื้อมาไม่มีไฟล์นะมีไฟล์เฉยเลยดูง่ายเลย
เนาะ เนี่ยเผื่อใครแบบว่ามีตัวผู้ดีๆแล้วแบบหาเมียไม่ได้นะเนี่ยมาซื้อเมียไปก่อน
ใช่ครับ
ไปทำเลยอนาคตทำตามที่ ทำที่ตัวเองอยากทำอ่ะจบเลยส่วนโซนนั้นก็ขายไปครับทุกคนหลังนั้นไปถามเอง
ใช่ครับ อันนี้อันนี้ตัว อันนี้วูกี้เลปเพิร์ดเฮอริเคน
นี่
อาร์ เอส
โอ้โหไง
แต่ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะมี อาร์ เอส เพราะว่า Windows มันเปิดอยู่
อืม
Windows อาร์ เอส
อืม
ตัวนี้ก็สวยอยู่ จริงๆตัวท็อปขายไปแล้วอีกตัวหนึ่งตัวท็อป
ไงไอ้ใครบอกงูขายไม่ออก
ขายก็ขายได้อยู่บ้างครับผม
นี่
ได้เรื่อยๆ
ใครจะยกจะแยกถามมา
<laughs> อ่าอันนั้นอันนั้นยกยกได้ยกได้เลยราคาดี
ยกแยก แบบสมมติว่า แบบไม่ต้องถามม็อบนะครับเป็นแบบกล่องจุ่มเนี่ยครับข้างหลังเอายี่สิบกล่องเหมาเนี่ยโบ๊ทคิดเท่าไหร่บอกมาเลยนี่อะไรได้นะ
ๆใช่ อ่าใช่ครับถูกต้องครับ
อ่าเรามาต่อรองคุยดูอันนี้ก็เป็นโซนประมาณนี้ในของปียี่สิบห้า
ได้ครับ อ่าอันนี้ใช่ครับอันนี้คือตัวที่คัดคัดไว้แล้วก็มีแบ่งแบ่งได้ครับ
ที่เก็บนะ นี่ แล้วใครอยากดูต่อไปมีให้ดูแผนในปียี่สิบหกป่ะ
ได้ได้ดูลูกของลูกของปีที่แล้วที่จะขึ้นมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ่าใครที่เห็นแบบย้อนไปเมื่อ อี พี ที่แล้วที่มาดูตอนนี้ไม่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เกือบหมดแล้ว
อ่า อ่าใช่ใช่ไซส์ได้แล้วได้กันหมดแล้วครับผม
อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นไงโก้ครับผม
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้มาดูครับ
อ่าชุดของปีที่แล้วที่จะมาขึ้นมาเป็นปีนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่อ่าน่าจะเอาไว้ใช้ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้รางวัลปีที่แล้วที่ประกวด
นี่อ่าประกวดทั้งงับคาบเลย
อ่าใช่ใช่ครับงูน้ำดูตอนนี้แม่น้ำแล้ว
นี่ เฮ้ยเชี่ยโคตรโตโคตรไวเลยอะ
เออโตไวครับ
ปีครึ่งป่ะ
น่าจะเกือบได้นะก็เอาจริงอะปีนึงอะ ปีกว่า
โอ้มันเนาะเฮ้ย
เดี๋ยวใช่ครับปีนิดๆอะครับถ้าถามผมอะ
โอ้เลี้ยงงูนี่เลี้ยงงูแบบดูแลดีนะครับดูดิ
แต่ผมว่านี้เริ่มอ้วนไปแล้วแต่ยาวความยาวได้
อ่า
อันนี้เป็นจริงๆอ่ะมันคือช็อกโกแลตปอม
ตัวผู้
ตัวผู้ช็อกโกแลตปอมคลิปตอน
อ่า
เนี่ยนะครับแต่แต่ pattern มันดีนะ
อืม
เนี่ยครับนี่พ่อพันธุ์นี่ยีนคล้ายๆกันแต่ตัวนี้ไม่มี black part
แต่พวกนี้คือไม่ได้ปล่อยพวกฝั่งตรงนั้นนี่คือเป็นพ่อพันธุ์ขึ้นหมดแล้ว
ใช่ใช่อันนี้ขึ้นพ่อพันธุ์แล้ว ส่วนตัวนี้เข้าคาบเสียดายอ่ะคุณดิดู เข้าคาบอยู่นะ ดี จี ปอม
อ่า
มันเข้าคาบเสียดาย
อุ้ยทำเองเหรอ
ใช่นี่ทำเองครับ
อ๋อนึกว่าจำไม่ได้ละตอน
นี่ทำเองนี่ทำเองอันนี้ประกวดได้
ดีจีปอม
ดี จี รางวัล ดี จี แบ่งครับอันนี้ก็เลอะนิดนึงนะ นี่เพิ่งกินไป
ไอ้ อุ้ยนี่เมียหรือผู้เนี่ย
เมีย
อ๋อคือคละคะหรือสองนี่ผู้นี่เมียฝั่ง
ใช่รวมกันเลยครับอันนี้เมียสเตงเจอร์เฮดปอม
อ่า อุ้ย
นี่เพิ่งกินหนูไปเมื่อวานมันเลยเละเทะนิดนึง
เบลอเลยว่ะ
อันนี้ก็ดีนะอันนี้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี ค่ะ ดี จี คาวนะแต่ผมว่าสีมันมันดีอะ
ตรวจไหมไม่ตรวจก็คือรอลุ้นอย่างเดียว
ไม่ไม่ไม่ตรวจหรอกครับเพราะว่าเก็บไว้ทำแล้วมันใกล้จะทำแล้วอันนี้ Spot อาร์ เอส วาย บี แต่ด้วยดูสีดิ
อืม
สีมันสีมันดีมากนะ Spot อาร์ เอส วาย บี อะ
อ่า
สีแบบมันเด้ง
นี่ เอช ดี จี
อ่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี คาว
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเราดูว่าสิ้นปีนี้จะเปลี่ยนเป็นนามสกุลเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ใช่ครับน่าจะได้ลุ้นอยู่นี่ก็ตัวเมียนี่เล็กแต่นี่เข้าคาบนะดูขนาดเข้าคาบดูสี
อ่านี่นี่เรียไฮโปนะครับไม่ใช่
อันนี้วาย บี วาย บี วาย บี เล็ก
วาย บี เรียไฮโปไม่ใช่ไม่ใช่เก้าเก้าเฉยหลอกหลอก
ไม่มีไฮโป H ใช่ครับนี่ตัวเมีย
นี่ H เป็น
H คาว
อ๋อสมัย H ข้าวหมดเลย
ใช่ครับอันนี้อะไรทำไว้เล็ก
อืมเดี๋ยวได้เห็นแน่นอน
ปีนี้ ใช่ครับ
เป็น White Red วาย บี
ไซเปส
นี่คือบอกบอกแฮร์รี่เลย
เออ pairing เลย ชัวร์ๆเลย
เป็น White Cypress เอ้ย White Red Cypress วายบีคาม
ครับอะไรน้อยครับ ก็เลยต้องบอกได้เลยครับ <laughs> ครับครับเลยนี่เล็กอีกตัวหนึ่งนี่ก็แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนี่เล็กนี่เล็กธรรมดาเลย
อ๋อ
เล็กเฮดคาว
คือเห็นมันรู้อะเนอะ
ใช่ครับเออมันดูสีแล้วมันรู้เลยครับ
สีแบบ
เอาจริงไม่ต้อง
คือแบบ
คือถ้าถามผมมันป๊อปคอร์น
แต่มันก็แต่มันก็มีหลายหลาย
ป๊อปคอร์นมันดูยากนะถ้าถามผมอ่ะ
แต่มันก็มีหลายวาไรตี้นะบางตัว red ก็ไม่ได้ไม่
เออใช่มันแล้วแต่
ไม่ได้สว่างขนาดนี้
คือผมว่ามันเหมือน ผมว่ามันก็เหมือนทุก morph แหละที่แบบว่าเป็นเกรดดีกับไม่เออชัดเออ
แต่ถ้าที่มันดีอ่ะมันสว่างชัดเจนเลยนะ
แบบว่าจ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์จ่ายแบบชัดๆร้อยกับไม่ร้อย
อ่า บางตัวก็คือว่า red เหมือนกันแต่แบบ red
ใช่พูด
red แบบอาจจะไม่ได้แบบว่าเด้งอย่างเงี้ย
ก็เหมือนก็เหมือน วาย บี อ่ะ วายบี
อ่า
สวยกับไม่สวยถูกไหมครับ โอ ดี สวยกับไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะมีหลายเกรดแหละ
วายบีมัน วายบีมัน normal
เออ แต่ให้ชัวร์สุดอะเลกอะผมว่าดูยากนะ
อืม
อารมณ์คล้ายๆ ดี จี อะผมว่าตรวจเถอะถ้าตรวจได้ก็ตรวจไปเพื่อความชัวร์
ในหมายถึงใน combo นะถ้าเดียวๆอาจจะเห็นชัดเจน
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็
น
นี่ก็พ่อพันธุ์นี่เขาคาบอยู่
ี่ นี่นะครับ
นี่เขาขาดระวังนะคุณ
ใครอยากใครอยากจะได้ว่าในไทยตอนนี้ Scamber ที่เห็นนะมีโบส
มันมันดูนะคุณ เนี่ยครับคุณคุณดิวมันดูนะระวัง
ตอนเนี้ย ปีที่แล้วถ่ายอยู่จำได้
ใช่ใช่ดูดูนะเนี่ย
ก็คือจ่ายไปแล้วหนึ่งตัวถ้วน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
มีลูกอยู่นะแต่เป็นพอสโบสไม่ได้ขาย
ใช่ครับ
เก็บมาเลยอ่ะตอนตอนนั้น
โอ้ได้มานิดเดียวเอง
ดี
ขอขอเก็บไว้ทำ test ก่อนแล้วกันครับผม
อ่า
ก็พวกนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าเนี่ยพร้อมทำหมดพวกนี้ปีหน้า อันนี้ก็จะเป็นพวก Asphalt Gravel Het Cow อันนี้เอาไปทำก็ปีหน้าผมจะพยายามเปลี่ยนไม่ใช้
อืม
วาย บี อ่ะ ถ้าทำได้นะ จะเลือกเป็น Asphalt หรือ Gravel แทนในอนาคต
อ่า แต่คุณก็จะเป็นแบบว่าไม่มีสแลช
อืมใช่ครับ คือถ้าถ้าเลือกได้นะก็จะคัดทำเป็น Asphalt ไม่ก็ Gravel ไปเลยไม่มี slash
อื มแล้วก็จะไม่มี วาย บี แล้วบ้านนี้
อาจจะมีทำตัวจบอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเป็นตัวจบ
เออเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนพวกไฟล์อ่ะ ผมว่าไฟล์จริงๆเป็น morph ที่ดีนะ เอาไว้ทำพวกตัวจบมากกว่า
อืม
วาย บี ก็เหมือนกันไว้ทำตัวจบ
อ่า
อ่าเป็นพวกนี้อนาคตก็จะใช้พวกนี้แหละครับ พวกนี้ก็ดุนี่ก็ดุอันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้ก็ตัวผู้นี่ก็เอาไว้ทำต่อเลย
นี่โอ้ตัวไวมาก
อันนี้เออใช่ครับนี่ก็ฟรีเวย์เฮดคาว
นี่
นี่ก็ตัวโตแล้วเห็นไหม
ตอนนั้นที่คุณขายแล้วไม่สนใจตอนนี้
เออใช่ผมไปซื้อเข้ามาไง ได้ราคาดีด้วยตอนนั้น
อ๋อใช่ใช่นะ
ใช่เนี่ยตอนนี้นี่พ่อพันธุ์แล้ว
อืม นี่เดี๋ยวรอดูเลย
เนี่ยครับนี่ก็อะไหล่ทั้งนั้นเลยครับ ปีนี้ที่พร้อมทำ
อ้าว
เนี่ยครับก็มีจริงมีก็ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้ วันนี้ก็ให้โบ๊ทฝากหน่อยช่องทางติดตามอีกครั้งหนึ่งครับผม
ก็ติดตามได้ทางเพจอ่าควีนบอลใน ไอ จี นะครับใน ไอ จี จะลงเยอะสุดเนาะ
อ่า
อ่าอะไรเงี้ยเฟซแล้วก็จะมีอ่าไลน์ในไลน์ในไลน์กลุ่มของ Queen ก็มี
อ่าช่วงนี้ก็มีแบ่งหมูประมูล
นะครับ ก็อาจจะเร็วๆนี้อาจจะทำ
อ่าแล้วที่เห็นโบ๊ทบอกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยว
ข้างหลังพวกแม่พันธุ์นี่คืออาจจะมี
ก็ใช่ครับถูกต้องครับ เพราะผมต้องเอาไซส์จากพวกชุดชุดลูกปีที่แล้วขึ้นมาใส่กล่องนี้เพื่อผสมก็จะมีแบ่งออก
พวกนี้ที่คุณเห็นนะครับเนี่ยครับ
ก็จะมีแบ่งออกขาย
มีแบ่งออกขายนะครับสนใจก็เดี๋ยวลองไปตามที่กลุ่ม Queen Ball
ใช่ครับ
แล้วก็ตามที่ไม่มีของโบ๊ทไม่มีเพจก็มีดิ
มีเพจ Facebook ก็มี
Facebook แต่เล่น ไอ จี มากกว่า
ใช่ใช่ผมจะลงไอจีมากกว่ามันไม่รู้ดิมันถนัดอันนั้นมากกว่ามั้งครับ
โอเค อ่าก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณ โบทคินบอลด้วยนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
นี่นะครับตัว Nestea Super Soft ที่ทุกคนเห็นนี่ผมใส่ไปไม่เท่าไหร่นะก็เต็มแน่น full กระบะและเผื่อใครสนใจบอกเลยไม่มีกลิ่นฝุ่นความฟุ้งของฝุ่นนี่แทบไม่มีสัมผัสนี่คือลองดูได้เลยครับ นี่ครับ นุ่มละมุนดูดิครับ ความนุ่มความฟูของมัน อยากให้คุณมาลองสัมผัส เพื่อจะปูแทนที่นอนของคุณเลยก็ได้ นี่นะครับ Nestea ย้ำนะครับ Nestea Nestea พอแล้วเขิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ